สวัสดีครับ ประกวดพระนะครับ มาตรฐานสากลนะครับ หมายเลขที่ 165 ครับ พระนะครับเนื้อเนี่ยหนึกแกร่งนะครับพระนี่ก็เป็นลักษณะ ผิวมีลักษณะเก่ามีการใช้นะครับ นี่เป็นพิมพ์สุโขทัยกำแพงเพชรใบหน้าเสี้ยมเกศทะลุแบบผ้าซุ้ม ซุ้มมีหักมุมนะครับ แข้งสันชัดอกผายแต่ผอมมีร่องสังคติบริเวณนี้สอบตรงนะครับนี่เชิดขึ้นเฉียงลงนะครับ ซึ่งต้องบอกว่า ลักษณะพระนะครับนี่เห็นไหมครับ ผิวเนี่ยนะครับเรียกว่า มีความแกร่งมีลักษณะของการแตกลายสังคโลกแตกลายงาอยู่ด้วยนะครับ ขอบข้างนะครับ รอยตัดเนี่ยมีการเรียกว่าหดปริแตกหมดเลยนะครับ แล้วก็เนื้อเนี่ยนะครับถ้าส่องไปปุ๊บเนี่ยจะมีลักษณะความหนึกให้เห็นอยู่ด้วยนะครับ โดยบริเวณนี้เราเห็นแข้งสันชัดนะครับ ส่วนฐานเขียงเนี่ยถูกต้องตามหลักการนะครับ แล้วก็กรอบกระจกลงมาลึกด้วยนะครับ ที่เป็นสัดส่วน golden ratio นะครับ ถือว่าหาได้ไม่ง่ายนะครับ เราจะเห็นได้ว่าผิวนะครับ โหสวยมากนะครับ ขาวนะครับ แล้วก็อมเหลืองเล็กน้อยนะครับ เนี่ยแล้วลักษณะพระนะครับ เกือบจะแตกลายงาแล้วก็มีรอยยุบหดนะครับ ทั้ง บริเวณตั้งแต่อกพระเลยครับ ยันกระทั่งแขนนะครับดูบริเวณนี้เนี่ยแตกลายงาด้วยนะครับ แข้งสันชัดมากนะครับ แล้วก็ มวลสารนั้นมีครบนะแต่ว่าเราเห็นธรรมชาติของผิวแล้วเนี่ยนะครับ มีความสวยงามจริงๆนะครับ นี่ผงตะไบทองนะครับนี่ดู นะครับ เห็นไหมครับ เรียกว่าพระเนี่ยมีความซึ้งเลยนะครับ คือถ้าเกิดใครชอบแนวที่ดูเก่านะครับ เนี่ยองค์เนี้ยได้นะครับ และความเขียวต่างๆเนี่ยมีที่ผิวนะครับ แล้วลักษณะนี่คือธรรมชาตินะครับสีเนี่ยจะไม่ได้เป็นสีเดียวกันทั้งหมด มีทั้งขาวทั้งเหลืองอะไรปนกันนะครับ อันนั้นเนี่ยคือลักษณะที่สวยนะครับ ถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมโหวตเข้ามานะครับ องค์นี้หมายเลข165ครับ